สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ณสถานที่ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และสร้างความมั่นคงให้กับชาวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานให้ขุดเจาะภูเขาเพื่อเป็นอุโมงค์ส่งน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีน้ำใช้ในการทำการเกษตร และอุปโภคบริโภคตลอดปีค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาชมกันเลยนะคะ ว่าสถานที่นี้คือสถานที่อะไร ไปกันเลย
อุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์อยู่ในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันโครงการพระราชดำรินี้ทำให้พื้นที่ที่เคยแห้งแล้งสามารถทำการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี ซึ่งเมื่อรวมพื้นที่การเกษตรที่ได้รับน้ำจากโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้ว จะได้รับน้ำมากถึง 16,600 ไร่ ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้น และช่วยพัฒนาความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดิน รวมไปถึงคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำลำพะยังอีกด้วยค่ะ
และโครงการพระราชดำรินี้ทำให้เกิดผลผลิตทางการเกษตรขึ้น นั่นคือข้าวเหนียวเขาวงนั่นเองค่ะ เอะ และข้าวเหนียวเขาวงมีลักษณะเป็นยังไงนะ พร้อมแล้วไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงผู้รู้จักข้าวชนิดนี้เป็นอย่างดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงอยากจะรู้ว่าข้าวเหนียวเขาวงคืออะไรเหรอคะ แล้วโครงการพระราชดำริเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างคะ
เมื่อครั้งปีพุทธศักราช 2535 เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จที่อำเภอเขาวง เห็นความแห้งแล้ง และเห็นรวงข้าว ที่มีแต่ข้าวเม็ดลีบ มีข้าวเม็ดเต็มไม่กี่เมล็ด หลังจากนั้นเป็นต้นมาพระองค์ท่านได้สร้างอ่างบางคำและอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์ ทำให้วิถีของชาวเขาวงดีขึ้น จากความแห้งแล้งเป็นความชุ่มชื้น ความอุดมสมบูรณ์ ทำให้การปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ มีความโดดเด่น โดยเฉพาะข้าวเนี่ยทำให้ข้าวเหนียวเขาวงนี่มีชื่อเสียง และมีความโดดเด่นเฉพาะถิ่น จนได้ขึ้นทะเบียนรับรองเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ก็คือเป็นสิ่งที่มีความโดดเด่นเฉพาะถิ่น ในพื้นที่อำเภอเขาวงนั้น ผู้ที่จะปลูก ข้าวเหนียวเขาวงได้นี่จะมีอยู่3พื้นที่ ก็คืออำเภอเขาวงทั้ง6ตำบล และอำเภอกุชินารายณ์ คือตำบลหนองห้างและตำบลนาโพ อำเภอนาคูนั้น มีตำบลบ่อแก้วและตำบลนาคู คือเมื่อปลูกข้าวเหนียวเขาวงเสร็จแล้วเนี่ย เวลานำไปนึ่งเนี่ย จะทำให้ข้าวเนี่ย มีความเหนียวนุ่ม เวลาปั้นแล้วเนี่ยจะไม่แฉะติดมือ มีหนำซ้ำเนี่ยยังคงความนุ่ม ได้หลายชั่วโมง นึ่งตอนเช้าเนี่ย ตอนเย็นก็ยังคงความนุ่มอยู่ยังทานได้เลย นี่คือความโดดเด่น บวกกับภูมิประเทศภูมิอากาศ และในพื้นที่แห่งนี้ จะมีธาตุซิลิคอน ธาตุฟอสเฟตสูง ทำให้ต้นข้าวที่ปลูกในพื้นที่แห่งนี้นี่จะมีความโดดเด่นแตกต่างจากทุกพื้นที่ในประเทศไทย หลังจากนั้นชาวเขาวงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเนี่ยมาใช้ บวกกับการนำเอาวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของคนเขาวงเนี่ยมาปฏิบัติ ทำให้การผลิตข้าวเขาวงเนี่ยเป็นการผลิตข้าวแบบประณีต เป็นวิถีวัฒนธรรมที่ชาวเขาวงสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่อดีตนับมาเป็นพันๆปี ณ ปัจจุบันนี้ชาวเขาวงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และข้าวเหนียวเขาวงนี่ เป็นที่รู้จักของตลาดทั่วไป การเข้าสู่ AEC นี้นะ คนเขาวงจะต้องกลับคืนมาทำต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำให้ดี แล้วก็ต้องรักษาวิถีชีวิต ความเป็นผู้ไทย และที่สำคัญ คนเขาวงจะต้องปฏิบัติและยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาใช้ ข้าวเขาวงถึงจะยั่งยืนต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระราชดำริและพระราชทานแนวคิด การปฏิบัติให้กับปวงชนชาวไทย เพื่อเปลี่ยนการดำเนินชีวิตให้รอดพ้นจากวิกฤตในสังคม ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ โดยเฉพาะการพัฒนาชนบท เพื่อยกระดับชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนผู้ยากไร้ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ